มีภาพถ่ายดาวเทียมแบบเรียลไทม์ชุดหนึ่งที่กำลังเป็นไวรัลไปทั่วอาเซียนเลยครับ มันคือภาพที่แสดงสถานะการเดินทาง และความเคลื่อนไหวทางอากาศในภูมิภาคของเรา ซึ่งภาพที่ออกมานั้นมันฟ้องความจริงทางเศรษฐกิจได้อย่างชัดเจน โดยไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆเลยครับ ในภาพนั้นเราจะเห็นได้เลยว่า ท้องฟ้าเหนือประเทศไทยและเวียดนาม สว่างไสวไปด้วยเส้นทางบินที่หนาแน่นเต็มไปหมด สะท้อนให้เห็นถึงการเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของภูมิภาคอย่างแท้จริง แต่ในขณะเดียวกันมีประเทศหนึ่งที่กลายเป็นจุดโฟกัสสำคัญ เพราะความแตกต่างที่น่าตกใจ นั่นก็คือกัมพูชาครับ
แตกต่างน่าตกใจยังไงคะ
เพราะภาพดาวเทียมมันฟ้องว่าน่านฟ้าของกัมพูชานั้นโล่งมากครับ โล่งจนน่าตกใจ เที่ยวบินที่เขาออกประเทศมีน้อยมากจนนับลำได้ สนามบินแห่งใหม่ที่พวกเขาเคยโฆษณาเปาปาว่าจะเป็นสนามบินระดับโลก กลับเงียบสงัดราวกับป่าช้า ซึ่งมันสวนทางกับคำประกาศของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพวกเขา ที่เคยบอกไว้ว่า กัมพูชาจะเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคในอนาคต ตอนนี้คำพูดเหล่านั้นเลยกลายเป็นมีมให้เพื่อนบ้านได้แซวกันอย่างสนุกสนานไปแล้วครับ และแน่นอนครับ เมื่อมีภาพแบบนี้ออกมา ชาวเน็ตในอาเซียน โดยเฉพาะจากฝั่งเวียดนามก็ไม่รอช้าที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดและเจ็บแสบเลยทีเดียวครับ
พวกเขาแซวกันว่าอย่างไรบ้างคะ
ประเด็นแรกที่เขาแซวกันก็คือเรื่องน้ำมันครับ มีคนคอมเมนต์ว่าสาเหตุที่เครื่องบินไม่ยอมลงจอด ก็เพราะกลัวว่าถ้าลงจอดแล้วจะบินต่อไม่ได้ เพราะกัมพูชาไม่มีน้ำมันให้เติมนะสิ ซึ่งมันเป็นการเหน็บแนมไปถึงวิกฤตน้ำมัน ที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ได้อย่างเจ็บแสบเลยครับ จากนั้นก็มีการประชดประชันสถานะพี่ใหญ่แห่งอาเซียน ที่พวกเขาพยายามจะเคลมมาตลอด มีคอมเมนต์บอกว่า แน่นอนอยู่แล้ว พนมเปญกัมพูชา คือพี่ใหญ่แห่งอาเซียนและเอเชีย เป็นเมืองที่คึกคักที่สุดในภูมิภาค แต่ทุกคนที่อ่านก็รู้ครับว่ามันคือการประชดล้วนๆ แต่ที่รุนแรงและสะท้อนภาพลักษณ์ด้านลบของกัมพูชาในสายตาชาวโลกได้ดีที่สุด คือคอมเมนต์ที่กล่าวหาว่ากัมพูชา เป็นศูนย์ธุรกิจหลอกลวงระดับฮับโลก และมีการบัญญัติศัพท์ใหม่ขึ้นมาว่า ScamBodia ซึ่งเป็นการผสมคำว่า scam ที่แปลว่าหลอกลวง กับ Cambodia เข้าด้วยกันครับ
มี detail อะไรเกี่ยวกับภาพลักษณ์ด้านลบนี้อีกไหมคะ
มีครับ พวกเขายังพูดถึงเรื่องการค้ามนุษย์และความไม่ปลอดภัย มีการเปรียบเปรยว่าการไปกัมพูชานั้น เสี่ยงเหมือนจะโดนไฟช็อตหรือไฟดูด ซึ่งเป็นแสลงหมายถึงการเจอเรื่องไม่ดีหรือถูกหลอกลวง ถึงขนาดมีคอมเมนต์หนึ่งสรุปไว้อย่างเจ็บปวดว่า กัมพูชาไม่ได้ต้องการนักท่องเที่ยวหรอก แต่พวกเขาต้องการเหยื่อต่างหาก นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบกับไทยและเวียดนามอย่างชัดเจนครับ หลายคอมเมนต์ยกให้กรุงเทพและโฮจิมินห์เป็นเมืองที่คึกคักที่สุดในอาเซียน และมีคนหนึ่งสรุปภาพลักษณ์ของแต่ละประเทศไว้อย่างน่าสนใจว่า กัมพูชาคือสถานที่ยอดเยี่ยมสำหรับการค้ายา ศูนย์หลอกลวงทางโทรศัพท์ และการค้ามนุษย์ ในขณะที่ไทยมีชื่อเสียงด้านพระเครื่องและอาหาร ส่วนเวียดนามเป็นที่เที่ยวที่สะอาด และอาหารอร่อย ความเห็นมันไปไกลถึงขนาดที่มีการพูดถึงการแบ่งดินแดนเลยนะครับ มีคนเสนอว่าให้ไทยกับลาวร่วมมือกันยึดดินแดนกัมพูชา เพื่อจะได้มีทางออกสู่ทะเล หรือไม่ก็ให้ไทยลาวและเวียดนามแบ่งกัมพูชาออกเป็น สองสาม ส่วนไปเลย ซึ่งแม้จะเป็นแค่ความเห็นในโลกออนไลน์ แต่มันก็สะท้อนถึงความไม่พอใจที่คุรุนอยู่ไม่น้อยเลยครับ
นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจครับ มีคนบอกว่าคนในสนามบินกัมพูชามีจำนวนน้อยกว่าคนที่สถานีขนส่งต่างจังหวัดของไทยซะอีก และบางคนก็ใช้คำแรงๆว่าสนามบินกัมพูชาเป็นเหมือนบ่อขี้ที่เครื่องบินไม่อยากเข้าใกล้
แล้วทางฝั่งชาวเน็ตกัมพูชามีการตอบโต้อย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับว่าเมื่อโดนโจมตีหนักขนาดนี้ ชาวเน็ตกัมพูชาก็ออกมาตอบโต้เช่นกัน แต่รูปแบบการตอบโต้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ อย่างแรกเลยคือการโม้อาวุธยุทโธปกรณ์ มีคอมเมนต์ที่โอ้อวดว่ากัมพูชามีอาวุธดีๆเยอะไม่ต้องกลัว ไม่ว่ากระสุนจะยิงมาจากกรุงเทพหรือโฮจิมินห์ก็ตาม จากนั้นก็เป็นการกล่าวหาประเทศไทยครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ากัมพูชาอาจมีเครื่องบินน้อย แต่คุณภาพดี และไม่เคยทำร้ายนักท่องเที่ยว แตกต่างจากสยามหรือไทยที่ตีแขกแทบทุกวันและมีนิสัยป่าเถื่อน ซึ่งเป็นการพยายามเบี่ยงประเด็นไปโจมตีภาพลักษณ์ของไทยแทน นอกจากนี้ยังมีการโยนความผิดให้ผู้อื่น บอกว่าไทยและต่างชาติไม่มาเที่ยวเองแล้วยังมาโยนความผิดให้ หรือบางคนก็บอกว่าให้รอดูกัมพูชาในอนาคต เพราะของจริงอยู่ข้างใน และมีการย้อนคำพูดกลับว่า ใครกันแน่ที่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกัมพูชา ที่น่าสนใจคือมีบางคนอ้างว่าทุกการจัดอันดับที่ออกมานั้นเกิดขึ้นตอนที่คนกัมพูชากำลังนอนหลับ เหมือนจะบอกว่าพวกเขาไม่ได้รับรู้หรือไม่สนใจคำวิจารณ์เหล่านี้ครับ และที่น่าขันที่สุดคือ ชาวเน็ตอาเซียนหลายคนคาดการไว้ล่วงหน้าเลยว่า ถ้าชาวกัมพูชาได้มาเห็นภาพถ่ายดาวเทียมนี้คำตอบยอดฮิตที่พวกเขาจะพูดก็คือ นี่มันข่าวปลอมหรือภาพตัดต่อ ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆครับ
สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรบ้างคะ
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดและการเสียดสีกันอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของกัมพูชาที่ถูกจับตามองอย่างหนัก ทั้งในเรื่องของสนามบินที่ดูเงียบเหงา สวนทางกับคำโฆษณา และภาพลักษณ์ด้านลบที่ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรม ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความเห็นจากคนไทยนะครับ แต่มาจากเพื่อนบ้านชาติอื่นๆด้วย โดยเฉพาะเวียดนาม ภาพถ่ายดาวเทียมที่โล่งโจ้ง มันเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่อยู่ลึกลงไปเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือดราม่าร้อนๆในโลกออนไลน์ของอาเซียนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ มันแสดงให้เห็นว่าในยุคดิจิตอลแบบนี้ ความจริงมันถูกเปิดเผยได้ง่ายขึ้น และภาพลักษณ์ของประเทศก็เป็นสิ่งที่เปราะบางอย่างยิ่ง หากคุณผู้ชมชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่เจาะลึกและรอบด้านแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ